ส่วนวิธีการปลูกนะครับ แบบนี้ก็จะเรียกกันว่าปลูกข้าวโพดร่องคู่นะครับ ก็คือ ระยะห่างของต้นนี้ถึงต้นนี้ก็อยู่ที่ 30 เซนนะครับ สวัสดีครับทุกคน น้ำคือปัจจัยสำคัญในการทำข้าวโพดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้ง หรือช่วงฤดูกาลเพาะปลูก เดี๋ยววันนี้ลุงหนุ่ยจะพามาดูการ ทำข้าวโพดหน้าแล้งที่ประหยัดน้ำ และลดต้นทุนในการใช้อุปกรณ์ในการ ทำระบบน้ำนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงหนุ่ยพาไปดูในแปลงอยู่ด้านหลังของลุงหนุ่ยกันนะครับ ไปครับ นี่ก็เป็นแปลงข้าวโพดที่ทำไว้ช่วงหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้ฝนหลงฤดูได้ตกมาได้ 3-4 วันแล้วนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ ข้าวโพดก็จะสดชื่นหน่อยนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะ มีเกสรมีดอกแล้วนะครับ อายุก็อยู่ที่ประมาณ 50 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาใช้ระบบน้ำอะไรแล้วก็เพาะปลูกแบบไหนนะครับ เพื่อที่จะลดต้นทุนในการทำข้าวโพดหน้าแล้ง เราจะเห็นชัดๆก็อยู่ที่โคนต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องเดินเข้าไปลึก เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีละอองแล้วนะครับ นี่ครับ เรามาดูที่โคนนะครับ เขาใช้ระบบน้ำก็คือระบบน้ำหยด นี่ครับ เส้นน้ำหยด วิธีการเพาะปลูกนะครับ ที่จะช่วยประหยัดน้ำแล้วก็ประหยัดต้นทุนในการใช้ระบบน้ำนะครับ ก็คือ ทุกคนจะสังเกตนะครับ ช่วงต้นนี้กับต้นนี้นะครับ ระยะห่างของสองต้นก็จะอยู่ที่ ประมาณ 30 เซนนะครับ ก็เป็นเรื่องไม่ปกตินะครับ เพราะว่าปกติเราต้องห่างประมาณ 70 เซน นี่นะครับ ส่วน 70 เซนนะครับ ก็จะมาอยู่ด้านข้างๆนี่นะครับ นี่คือระยะห่าง 70 เซน นี่นะครับ ต้นนี้ถึงต้นนี้ก็ 70 เซนนะครับ นี่คือเรื่องปกติที่เราเพาะปลูกกันโดยทั่วไปนะครับ และถัดมานะครับก็จะเป็น ห่าง 30 เซน หรือเรียกง่ายๆนะครับ ว่าเราปลูกข้าวโพดแถวคู่ ก็คือ 30 แล้วก็ 70 แล้วก็ไป 30 แล้วก็ 70 นะครับ อันนี้ก็ใช้วิธีการเพาะปลูกโดยใช้รถหยอดนะครับ ส่วนการกระจายน้ำก็อยู่แค่ ข้างละ 15 เซนเองครับ น้ำก็ถึงที่โคนต้น เราไม่ต้องวางทุกแถวข้าวโพดครับ เราใช้วิธีการปลูกร่องคู่ แล้ววาง สายน้ำหยดไว้ตรงกลางที่ 30 เซน ช่วยประหยัดต้นทุนได้ครับ และต้นข้าวโพดก็ใหญ่ปกตินะครับ การให้ปุ๋ยก็จะใช้วิธีการหว่านแล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบ ช่วยเพิ่มนะครับ เนื่องจากว่ารถไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าไปในร่อง 30 เซนเพื่อทำรุ่นได้ เพราะว่า สายน้ำหยดที่วางอยู่ ก็ขวางการทำงานของรถพอดีนะครับ เราไม่ได้ทำรุ่นไม่ได้พรวนดินนะครับ ใช้วิธีการหว่าน แล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบพ่น เสริม แล้วก็ปล่อย มากับระบบสายน้ำหยดนะครับ ก็เป็นการลดต้นทุนได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆร่องนะครับ คือ 70 30 70 30 นะครับ แล้วก็ใช้ระบบน้ำหยด พอฝนตกลงมานะครับ หนอนก็ไม่มีรบกวน นี่ครับ ประมาณ 50 วันก็เริ่มที่จะ มีฝักข้างมีไหมแล้วนะครับ พร้อมที่จะผสมเป็นเมล็ด เป็นไงบ้างครับทุกคนเราได้เห็นวิธีการปลูกข้าวโพดแบบร่องคู่กันแล้วนะครับ ก็คือระยะห่าง 30 เซนแล้วก็เว้น 70 เซนแล้วก็ 30 เซนแล้วก็ 70 เซน สลับกันไปแบบนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการวางระบบน้ำได้ และน้ำก็ยังสม่ำเสมอระหว่าง ข้าวโพด2แถวที่ห่างกัน 30 เซนนะครับ และ ลุงหนุ่ยจะมาติดตาม ผลงานนะครับว่า ฝักเขาจะสม่ำเสมอกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับการทำข้าวโพดร่องคู่แบบนี้ สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับทุกคน